5 4 3 2
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดร.ชุติรัตน์ อัศวเทพ หรือเรียกว่าอาจารย์มิ้มก็ได้นะคะ สาขาที่อาจารย์มีความเชี่ยวชาญได้แก่ อณูชีววิทยา อณูพันธุศาสตร์ และพันธุวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ รวมถึงโรคพืชที่เกิดจากไวรัสค่ะ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนวัตกรรมข้าว ที่อาจารย์รับผิดชอบได้แก่ การสืบค้นข้อมูล และการตรวจสอบโรคที่เกิดในข้าวนะคะ เช่นโรคที่เกิดในข้าว เช่น โรคที่เกิดจากเชื้อรา โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไมโคพลาสมา และเชื้อไวรัสนะคะ นอกจากนั้นโรคข้าวที่ก็ยังเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ เช่น การขาดธาตุอาหาร ที่จำเป็นสำหรับพืชค่ะ ก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ
โอเค